หลายๆมุมมอง ในการ อ่อนค่าของเงินกีบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสมสมพาเที่ยวนะคะ วันนี้ก็อยากจะให้พี่น้องมาฟัง หลายๆมุมมองของหลายๆคนที่ออกมาพูดถึง เงินกีบที่อ่อนค่าอย่างหนักหน่วง ในเวลานี้ ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะ การที่ มีค่าเงินกีบที่อ่อนค่าอย่างรุนแรง ก็จะเหมือนกับประเทศไทยเมื่อ เกิดวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง ถ้าหากว่า หาทางออกไม่ได้ ก็ อาจจะพบจุดจบ แต่โชคดีที่ประเทศไทย มีหลวงตามหาบัวได้ช่วยกู้ วิกฤตเศรษฐกิจของไทยกลับคืนมาพร้อมกับ ประชาชนชาวไทยทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจ กอบกู้ เอกราชชาติไทยและ ไข่ที่อ่อนค่ากลับมาแข็งค่าได้อีกครั้งหนึ่ง ไปรับชมคลิป หลายๆมุมมองของแต่ละคนพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้อนแรง เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณเดชานฤนาถได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ รัฐบาลไทยควรจะปิดด่านพรมแดนสปป.ลาว เพื่อส่งเสริมความร่วมมือต่อนโยบายของรัฐบาลสปป.ลาว ถ้าจำไม่ผิดว่าเมื่อสักเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ท่านผู้นำสปป.ลาวได้มีการพูดคุยพบปะกับนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
สื่อลาวก็แฉกันเองเลยนะคะ บอกว่าหลังจากที่ค่าเงินกีบมันดิ่งเนี่ยเศรษฐกิจสปป.ลาวพัง คนลาวสิ้นหวังค่ะ ผู้นำไม่ออกจากห้อง โดยเนื้อข่าวนะคะระบุบอกว่าในขณะที่ทางรัฐบาลลาวเนี่ยกำลังพยายามอย่างหนักจัดประชุมเพื่อหารือ ส่งนักวิชาการหลายระดับค่ะ ไปถอดถอนบทเรียนไปเรียนบทเรียนจากประเทศภายนอกนะ เพื่อให้นำมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจการเงินภายในประเทศ ที่ได้พยายามแก้ไขมาเป็นระยะเวลาหลายปี และอีกด้านหนึ่งนะคะ ประชาชนที่กำลังตั้งหน้าตั้งตารอความสำเร็จจากการบริหารงานของภาครัฐบาล ก็เกิดความเบื่อหน่าย หมดศรัทธาต่อการทำงานของภาครัฐบาลที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการบริหารงานค่ะ ด้วยมาตรการต่างๆนะคะที่เคยผ่านการค้นคว้าศึกษาอยู่ในกองประชุม ไม่เคยนำไปจัดตั้งปฏิบัติอย่างจริงจัง เพื่อให้ได้รับการแก้ไขเพื่อให้เป็นรูปธรรมเลยค่ะ และก็เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าสปป.ลาวเนี่ยได้เผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนักมาอย่างมากค่ะ เป็นระยะเวลาอย่างน้อย สอง ปีแล้วที่เผชิญมา ซึ่งตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยสปปลาวพบกับความยุ่งยากในหลาย ๆ ด้าน ด้วยว่าปัญหาหนี้สินที่บีบอัดบวกกับเงินตราต่างประเทศที่มันขาดแคลนนะคะ โดยส่งผลให้ค่าเงินกีบเนี่ยเกิดการอ่อนค่าลง และสินค้าค่าครองชีพ มีการปรับตัวสูงขึ้นสวนทางกัน ซึ่งปัญหานี้นะคะ ได้บีบอัดให้ทั้งภาครัฐบาลลาว ประชาชนคนในสังคมลาว ก็พากันได้รับผลกระทบไปตามๆกัน แล้วก็ด้วยรายรับที่มันเคยมีเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อรายจ่ายที่นับวัน มันปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาค่ะ รัฐบาลลาวเนี่ยเลยพยายามจัดการประชุมนะเพื่อแก้ปัญหาหลายครั้ง ส่งคณะเดินทางไปเรียนรู้ที่เวียดนามหวังจะแก้ปัญหา แต่ก็ไม่สำเร็จค่ะ ในทางกลับ
เจ้านะโอเคแม่น เพราะว่าพวกเจ้าอาจสิมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนาะอาจสิมีผลประโยชน์กับผู้ที่มีอำนาจ อืมแต่ว่าสำหรับเงินเดือนปกติของคนทั่วไป แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะประชาชนอ่าส่วนหลาย บ่ได้อยู่ดีกินดีคือพวกเจ้าเนาะพวกเจ้าอย่าเอาตัวเองมาเป็นบรรทัดฐานให้กับคนเราทั่วไป เพราะว่าหยังมันเป็นความคิดที่เห็นแก่โตเนาะพยายามคิดเพื่อคนอื่นนำคิดเพื่อพี่น้องร่วมชาตินำถ้าแม่นว่าเก่งคือบ่มาบริหารเองเนาะ ซุมื้อนี้เจ้าก็เห็นอยู่ที่ว่าลูกหลานการนำมีสิทธิ์แต่ว่าประชาชนทั่วไปเป็นได้แต่ทหารตำรวจครูแพทย์หมอ แล้วก็แย่งกันผู้ใดอยู่บ่ได้ก็ลาออก และสิให้ประชาชนส่วนหลายเนาะไปเฮ็ดหยังนอกจากครูแพทย์หมอ และก็บ่มีโอกาสได้ไปนั่งอยู่ในสภาต้องเป็นลูกหลานการนำเท่านั้นจะมีโอกาสไปนั่งในสภา และจะมาใส่คำเว้าแบบอุปสนว่าถ้าเก่งคือบ่มาบริหารเอง ให้ครูแพทย์หมอประชาชนธรรมดาทั่วไปที่เขาเรียนจบสูงๆน่ะ ที่บ่แม่นสายเลือดของการนำน่ะ มีโอกาสเขาไปนั่งในสภาแทนลูกหลานของการนำได้บ่ ถ้าได้ก็จะมาบอกข่อย เพราะฉะนั้นคำเว้าอย่าสิเว้าด้วยอารมณ์เนาะอย่าเว้าด้วยเพื่อความอยากชนะ ต้องเว้าด้วยความจริงเนาะ
ปัจจุบันนี้เงินกีบของลาวเป็นสกุลเงินที่ราคาถูกที่สุดเป็นอันดับ สี่ ของโลก และมีมูลค่าแลกเปลี่ยนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด กีบต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ โดยล่าสุดในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม เงินเฟ้อของลาวที่ยังสูง จนส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนอยู่ค่ะ จะเห็นได้ว่าต้นตอปัญหาเศรษฐกิจของลาวคือโครงสร้างเศรษฐกิจที่เปราะบาง โดยลาวมีหนี้สาธารณะสูงอยู่แล้วก่อนหน้านี้ เนื่องจากการร่วมลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ในขณะที่ประเทศขาดดุลการคลังต่อเนื่อง การมีหนี้สูงในภาวะที่ทั่วโลกใช้นโยบายการเงินตึงตัว ทำให้ลาวได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงขึ้น บวกกับลาวมีระดับเงินทุนสำรองระหว่างประเทศต่ำ ท่ามกลางการขาดดุลบัญชีเดินสะพัดต่อเนื่อง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้เงินกีบอ่อนค่าลง
ซุมื้อนี้บ่ได้หวังร่ำหวังรวยเด้อเน้นเอาชีวิตรอดไปมื้อๆย้ำเลยว่าเน้นเอาชีวิตรอดไปพอมื้อๆซื่อๆเมื่อเช้านี้ไปตลาด เงินห้าแสนได้ผักมาสามสี่ โอ้ยสามสี่ถุงหิ้วกับโบนักเงินห้าแสนพี่น้องเงินห้าแสนเดี๋ยวนี้ซ้ำเงินแสนกีบแต่สมัยนั้น หวังว่าสิไปซื้อซีนกินพอให้มีแฮงหายใจแน่ก็ป๊าดราคาบ่ได้ติแม่ค้าที่กระเจ้าขายแพงเด้อส่วนตัวเองค่อยที่เป็นแม่ค้า ข้อยก็ขายเครื่องได้น้อยลง กำไรน้อยลง บางที่นะเขาขายไปเด้อสมมุติว่าค่อยขายเนาะขายเนี่ยห้าสิบพัน ค่อยขายเบิดปุ๊บค่อยไปซื้อนี่มันเป็นมันราคามันขึ้นแล้วต้นทุนมันขึ้นแล้วกำไรน้อยลง โอ้เฮ้ย เอาดีๆได้ แต่ก่อนเฮือนค่อยนี่ไปกินทรงกินซีนกินดีอยู่ดีได้อันแบบความหมายคือเขาหาเงินเขาก็มีเงินซื้อกินนะเฮ้ยแต่สมือนี้ค่อยยอมค่อยกราบเลยค่อยยอมกินผักนี่คือแบบเลี่ยนมื้อเลย ซุมื้อนี้บ่ได้หวังร่ำหวังรวยเด้อเน้นเอาชีวิตรอดปีมือมือย้ำเลยว่าเน้นเอาชีวิต
นี่แหละค่ะ เป็นเสียงจากหลายๆมุมมองของแต่หลายๆคนนะคะ ที่ ออกมาพูดถึงเงินกีบที่อ่อนค่าอย่างหนักหน่วง ถ้าหากว่า ภาครัฐไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คาดว่า อีกไม่นาน เงินกีบของลาวก็จะ เป็นเศษกระดาษจริงๆ อย่างที่เขาพูดพูดกันมานะคะ ต้องรณรงค์แล้วก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หรือถ้าหากว่าจะ ยกเลิกการใช้เงินสกุลอื่นๆ ซึ่งก็คงจะยากนะคะ คงจะยากสำหรับประเทศนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็ สามสี่ สกุลเข้าไปแล้วที่ใช้กันในประเทศ ค่ะ คลิปนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ